ใน EP นี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปทำผลพระตื่นด้วยกันนะครับผมและใน part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการตามล่าหาผลพระจนเจอนะทุกคนแล้วเราก็ได้ทำการทัวร์โลก 2 แล้วก็ฟาร์มเก็บเลเวลจนถึงเลเวล951นะครับทุกคนมาดูว่า EP นี้นะครับผมจะฟาร์มเลเวลไปถึงเลเวลไหนและผมจะทำผลพระตื่นได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ เปิดฉากมานะครับผมก็ได้ทำการมาสุ่มผลไม้ปีศาจที่คาเฟ่โลก 2 เลยนะครับผมและเนื่องจากวันนี้นะครับผมไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลย เราก็ได้ผลสไปซ์มานะครับเป็นผลที่ค่อนข้างกากเลยทีเดียว ผมก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อจะได้ใช้ในตอนลงดันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้กลับมาฟาร์มที่เกาะซอมบี้นะครับผมซึ่งวิธีการฟาร์มที่เกาะซอมบี้นั้นมันง่ายมากเลยนะครับแค่เราวิ่งวนวิ่งวนไปแล้วก็ตีตีตีไปแล้วก็ได้ฟาร์มจนเลเวลครบแล้วนะครับทุกคนพอผมฆ่าพวกนี้เสร็จนะครับผมก็ได้มารับ quest แวมไพร์ที่จะมาฆ่าแวมไพร์ต่อนะครับทุกคนซึ่งจุดฆ่าแวมไพร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน วิธีการฟาร์มแวมไพร์ก็เหมือนกันเลยนะ ให้ทำการตีแล้วก็วนๆๆไปนะครับแต่ตีอยู่ดีมันก็ drop ของมานะครับเป็น vampire fang เนื้ออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมและทันใดนั้นเองนะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมต้องทำหมัด superhuman ซึ่งผมก็ได้เปิดวิกิพีเดียดูนะครับคือมันต้องใช้หมัดทุกหมัด300 มากับเงิน3ล้านนะครับทุกคนผมเลยรีบมาเปลี่ยนมาเพื่อฟาร์ม mastery ต่อเลยนะทุกคนเป็นขาไฟซันจิในราคา0บาทนะครับทุกคนหลังจากที่เปลี่ยนหมัดเสร็จแล้วก็กลับมารับ quest แล้วก็ฟาร์มเลเวลยาวๆต่อไปจนถึงเลเวล1,000เลยนะทุกคน แล้วก็ฟาร์มจนเหลืออีก 2 ตัวสุดท้ายครับผมแล้วเรียบร้อยครับผมเลเวล 1,000 แล้ว ซึ่งผมก็ได้เปิดเข็มทิศนำทาง และจากนั้นผมก็ได้ไปซื้อเรือเรือลำใหญ่เลยนะทุกคน เพื่อที่จะมุ่งหน้าตรงไปยังเกาะ snowman นะทุกคน และจากนั้นผมก็ทำการมุ่งหน้าสู่เกาะ snowman ในระหว่างที่เราขับเรือไปเนี่ยนะครับเราก็ทำการไปชนกับโขดหิน แล้วก็ไม่มีอะไรครับ จากนั้นภาพก็ตัดไปตอนที่ผมถึงเกาะเลยนะครับทุกคน ถึงขั้นนี้แล้วผมก็เลยใช้พลังของผลพานะครับปีนป่ายขึ้นมาจนถึงจุดรับ quest นะครับทุกคน แล้วผมก็รับ quest เวล1,000นะ ซึ่งมอนตรงเนี้ยมันอยู่กระจุกกันนะครับทำให้เราฟาร์มง่ายมากเลยนะครับทุกคนผมก็ทำการตีมอนรวบมอนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคน มันก็ให้เราฟาร์มทั้งหมด 8 ตัวเนาะ แล้วก็จะมีจุดอีกตรงนี้อีก 2 นะครับทุกคน แล้วผมก็ฟาร์ม quest แรกเสร็จเรียบร้อย จากนั้นผมไม่รีรอช้าอยู่ใหญ่ ได้ทำการเติมรับโค้ดคูณ2นะครับ แล้วก็มีโค้ดเงิน 1 บาทกับ 0 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าเติมเพื่ออะไรเหมือนกัน แล้วผมก็ได้ฟาร์ม แล้วเลเวลมันก็พุ่งขึ้นเยอะเลยครับ ตั้งแต่เราใช้คูณ2เนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับทุกคน และผมก็ได้ฟาร์มยาวๆเลยครับทุกคน ใครที่อยากดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปให้ดูนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวล 1,150 แล้ว ซึ่งตอนนี้เราสามารถรับอีก quest หนึ่งได้แล้วนะทุกคน ผมก็ไม่รีรอช้าใหญ่ๆ รับ quest แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งที่เราฟาร์มเลยนะทุกคน มันก็อยู่ใกล้ๆกันแหละนะครับผม แต่ผมว่าการเดินทางมาฟาร์มเนี่ยมันไกลมากนะครับ แถมมอนที่ใช้เนี่ยมันใช้ 9 ตัวอีกต่างหาก แถม EXP ที่ให้เนี่ยมันก็ให้แบบไม่เยอะมากนะครับ ต่างกันแค่ล้านเดียวเองนะ ผมก็เลยทำการกลับมาฟาร์มที่ quest เก่าดีกว่า หลังจากนั้นนะครับคือผมฟาร์มจนเบื่อแล้วนะครับ ผมก็เลยได้เรียกน้องผม2คนนะครับมาช่วยผมในการลงดันนั่นเองนะครับ ซึ่งน้องผมเนี่ยนะครับมันก็ไล่ให้ผมไปสุ่มผลกันเลยนะทุกคน ซึ่งผลที่ผมสุ่มได้นั้นเป็นผลนี่ครับโอ้โหผลเสียง แล้วเราก็ได้ทำการเจรจาต่อรอง trade ผลปีศาจกันนะ จะเป็นไงไปฟังกันเลย
ด่วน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 บอมบาบายบอมบา
จะรีบไปนอนเหรอจะรีบไปนอนแล้วน้องอุ๊ยผลพาหาย เอาผลนี้ไปแทนได้ไหม
Yeah, boy.
อ่าไอ้บอบ <laughs> ไม่ใช่
โอ้ย
เอาผลอะไรผลแมกมามีแล้วเอาผลโกแล้วกันเออ
ผลพระ โอ้ ยโอ้มึงก็เอาผลดีๆกว่านี้หน่อย นี่นะครับการกินแทบทะลุกำแพงอุ้ย ผมมีตาทิพย์นะทุกคนคือผมกำลังแอบดูสาวอุ้ยไม่ใช่หลังจากที่เราเจรจาเทรดผลพระให้น้องผมกินเพื่อจะแบกดันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่เกาะ Hot and Cold นะครับผมหรือว่าเกาะน้ำร้อนน้ำเย็นนะทุกคนเพื่อที่เราจะได้ไปที่โรงงานลงดันเลยนะทุกคนผมไม่รู้มันเรียกโรงงานเปล่านะแต่ผมเรียกว่าโรงงานพอมาถึงแล้วนะครับผมก็ต้องกดโค้ดสีนะครับซึ่งโค้ดสีน้องผมก็บอกว่าให้กดตามนี้เลยทุกคนแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินนะครับทุกคน เสร็จแล้วมันก็จะมีประตูตรงนี้เปิดนะให้ทุกคนเข้ามาเลยแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปนะแล้วมันก็จะมีกล่องมหาสมบัติเยอะแยะเลยผมก็เลยทำการเก็บไว้ก่อนเลยนะทุกคนพอเก็บกล่องมหาสมบัติเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการบอกให้น้องผมนะครับซื้อที่ลงดันให้พวกเรานะครับผมซึ่งดันที่เราจะไปลงก็คือดันผลพระตื่นนะทุกคนเพราะว่าใน EP ที่แล้วอ่ะคนขอมาเยอะมากว่าให้ผมทำพระตื่นหน่อยได้เลยครับจัดไปและนี่ก็คือดันพระนะทุกคนซึ่งนี่คือการลงดันครั้งแรกของเจ้าตัว newbie เลยนะทุกคนและใช่ครับคนเก่งๆอย่างผมสิ่งที่ผมจะทำนั้นก็คือ การอยู่บนฟ้าแล้วให้น้องแบกนะครับทุกคนซึ่งในการลงดันเนี่ยนะครับเรามีพระถึง3ตัวนะทุกคนยังไงแล้วก็ชิลอยู่แล้วนะผมเลยไม่ค่อยได้ช่วยน้องอะไรมากมายนะเพราะว่าเดี๋ยวผมตายนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปในการลงดันให้นะทุกคนเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะในการลงดันแต่ละดันเนี่ยนะครับผมนะครับผมไม่ได้เจอกับน้อง2คนนี้มานานนะครับเราเลยพูดคุยกันเพลินมากนะครับทุกคนแต่ผมไม่ได้ตัดเอาลงนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วตัดลงเดี๋ยวชิบหายหมดเลยดันพระเนี่ยนะครับเป็นดันที่ถือว่ายากที่สุดเลยนะครับผมถ้าลงคนเดียวนะเขาบอกแต่ว่าผมพาน้องผมที่เป็นพระทั้ง2คนนะครับมาลงดันด้วยนะแล้วไม่ใช่พระธรรมดานะเป็นพระพุทธรูปอุ้ยไม่ใช่พระตื่นนะทุกคนซึ่งมันก็เลยทำให้ง่ายไปหมดเลยนะทุกคนพอถึงด่าน last boss แล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการนั่งรอชิวๆเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมเข้าไปใกล้เนี่ยมีสิทธิ์ตายแน่นอนนะทุกคนเราก็ยืนรอยืน act เท่ๆเลยนะทุกคนปล่อยให้2คนนี้เขาตีไปเหมือนใช้แรงงานเด็กอะเอาจริงจะโดนจับไหมวะเนี่ยหยอกเล่นนะครับทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้เราก็ได้ยืนรอชิวๆนะทุกคน และแล้วครับเวลานี้ก็มาถึงครับบอสได้ตายลงแล้วโอ้โหผมได้ fragment มา 1,000 นะทุกคนเวลาเหลือให้เรา 6 นาทีด้วยนะทุกคนแม่เป็นการลงดันที่ง่ายจริงๆและนี่ก็คือการ awake ของ skill Z ผลพระของผลพระโอ้โหเรียบร้อยครับใช้500 fragment ซึ่งผมก็ได้แปลงร่างเป็นพระแล้วนะทุกคนดูดิมันตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะทุกคนซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้เราฟาร์มได้ดีมากกว่าเดิมนะครับผม แล้วน้องผมมันยังไม่พอนะมันบอกว่าอยากให้ผมได้เก็บ fragment เยอะๆนะก็เลยทำการลงดันแบบมาราธอนเลยนะทุกคนเราเปลี่ยนมาลงดันน้ำแข็งกันนะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างซึ่งแน่นอนครับรอบนี้ผมเป็นพระใหญ่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการช่วยน้องฟาร์มอยู่นิดหน่อยนะทุกคนก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปให้นะทุกคนซึ่งในการฟาร์มนี้มันก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะพากอะไรดีนะทุกคนเอาเป็นว่า อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน กดติดตามผมด้วย ผมอยาก 1,000 sub เร็วๆอ่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะทำคลิปแนวอื่นออกมาด้วยนะทุกคน เป็นแนวแบบว่าเล่นเกมกับน้องอะไรอย่างงี้นะทุกคนลืมติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมี stream เกม เดี๋ยวยังไงทุกคนกดติดตามไว้นะทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อผม live stream อะไรไงมันก็จะแจ้งเตือนทุกคนด้วยนะ และอีกอย่างนะครับทุกคน ผมเห็นยอดวิวคลิปแนวเนี้ยมันดีมากเลยนะทุกคน ผมขออีกอย่างหนึ่งนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ใครยังไม่กดกดด้วยนะทุกคนนะครับผมนะนะนะกดนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ ถ้าใครกดไลค์นะผมขอให้ทุกคนได้พระตื่นกันทุกคนนะ ลงดันไม่ทันไรก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะทุกคน เป็นด่าน last boss ซึ่งด่านเนี้ยนะครับตามสูตรเลยนะครับ ผมก็ช่วยอยู่นิดนึงแล้วก็ยืนอู้ <laughs> แล้วก็ช่วยนะครับทุกคน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถปราบเจ้าบอสลงไปได้นะทุกคน ลงดันแบบ easy อีกแล้วอะซึ่งด้วยพลังของผลพานะครับทำให้ผมได้ fragment มา 1,000 และเวลายังเหลืออีก 7 นาที 52 นะครับ และแล้วน้องผมมันก็ต้องการที่จะลงดันต่อ แล้วก็จัดไปครับในรอบนี้นะครับดันที่พวกเราเลือกลงนะครับก็เป็นดันไฟนะครับทุกคน ดันไฟก็ถือเป็นดันที่ยากในระดับหนึ่งนะ เพราะมันจะมีลาวาพุ่งออกมาเนี่ยนะทุกคน ถ้าเราไม่ระวังไฟหรือว่าลาวาดีๆเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะตายได้ในดันนี้นะทุกคน มาดูกันว่าผมจะลงดันนี้ได้แบบ easy หรือไม่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปให้ทุกคนดูนะครับ3 2 1ไป และแล้วเราก็ได้ทำการตีบอสเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ผมก็ได้มาอีก 1,000 fragment นะครับผม ซึ่งผมก็ต้องลงอีกนะครับ เพราะน้องผมอยากให้ผมได้อีกนะครับ ซึ่งดันนี้ที่เราเลือกมานั่นก็คือดันได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันเป็นดัน spider แล้วอ่ะแน่นอนครับดันได้นี่ก็เป็นดันที่ยากอยู่ส่วนหนึ่งนะ เกาะแรกนี้นะครับเราก็ทำการตีวนๆไปมันก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วเราก็เปิดมาเกาะที่ 2 ได้ เกาะที่2เนี่ยก็จะมีกำแพงไททันขึ้นมานะ ให้เราตีวนๆเหมือนเดิมเลยนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะไปที่เกาะ3กันเลย เกาะที่ 3 มาถึงแล้วนะครับ เหมือนว่ามันจะเป็นหลังคาอะไรสักอย่างนะฝังลงใต้ดินนะ แล้ว monster มันก็จะเกิดออกมา ซึ่งมอนเกาะพวกเนี้ยยังไม่โหดมากเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็เคลียร์กันได้จบสบายๆนะ พอมาถึงเกาะที่4เนี่ยนะครับ เริ่มจะยากขึ้นมานิดนึงแล้วนะทุกคน แต่มันก็มีเกาะมีบ้านขึ้นมานะทุกคน มันเป็นกำแพงเมืองจีนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราก็ไปถึงเกาะสุดท้ายครับ เกาะที่ 5 เป็นเกาะของ last boss ครับ หรือว่าเกาะที่บอสอยู่นั่นเองเกาะเนี้ยค่อนข้างจะยากเลยนะ เพราะว่าบอสมันตีเจ็บมากนะทุกคน ดูดิ เลือดผมลดไปเยอะมากอะเหมือนเดิมครับ ผมจะทำการเร่ง speed คลิป แล้วก็นี่ครับหมัดใหม่อ่ะตีโคตรดีเลยผมอยากได้จังเลยอ่ะเรียบร้อย 1,000 fragment ครับได้แบบชิวๆพอได้เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปต่อดันต่อไปกันเลยเอาละครับในรอบนี้นะครับน้องผมได้เลือกเป็นดันทรายนั่นเองนะครับดันแห่งทะเลทรายซึ่งดันนี้ก็ผมว่ามันน่าจะง่ายหรือเปล่านะเพราะว่าผมให้น้องผมแบกนะฮะเหมือนเดิมครับทุกดันมี 5 ด่านแล้วเราก็ให้น้องเราแบกชิวๆเลยจนถึงด่าน last boss ผมก็ตีไปจนจบแล้วเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปทุกคนดูแล้วกันใครที่ชื่นชอบการลงดันมาราธอนแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเลยแม่งน่าเบื่อแล้วทุกคนน่าเบื่อแล้วทุกคนหลังๆมาแบบไม่มีอะไรลงไปตีตีตีอย่างเดียวแต่อย่างดีที่ผมมีน้องผมนะครับผมก็เลยได้ทำการพูดคุยกันต่างๆนานานะทุกคน จนถึงด่านบอสผมก็ได้ทำการยืนอยู่ในพีระมิดนะทุกคนแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหเสร็จแล้วหลังจากที่ลงดันเสร็จแล้วนะครับผมก็ตัดสินใจจะไปฟาร์มต่อซึ่งน้องผมก็ได้เสกเรือมาทับหัวผมจนเกือบตายนะทุกคนไม่รู้มันทำไปเพื่ออะไรซึ่งผมก็ได้มาฟาร์มมอนอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะจุดเก่าที่ผมฟาร์มอยู่มันมีโปรมาฟาร์มโอ้โห และผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันทำ bug ดาบใหญ่ได้นะทุกคนวิธีการทำก็คือให้เราแปลงร่างเป็นผลพระแล้วก็กดกลับร่างแล้วก็กดมาที่ดาบให้รวดเร็วที่สุดนะทุกคนเราก็จะได้ดาบใหญ่ๆแบบนี้เลยหลังจากนั้นผมก็ได้ลองกับขาไฟดูนะครับว่ามันจะทำขาไฟใหญ่ได้ไหมแล้วก็ทำได้ครับโอ้โหเรียกได้ว่าสบายกว่าเดิมนะทุกคนผมก็ขอให้แอดมินเอา bug นี้ออกนะครับเพราะว่ามันสบายจริงๆในการฟาร์มนะครับผมก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้ไม่นานมากนะครับจนตอนนี้เลเวล 1099 แล้วนะทุกคนแล้วผมก็ 1,100 แล้วเย้ได้เวลาจบคลิปนี้แล้วทุกคนฟาร์มเสร็จก็ขออัพ stat เป็น defense ก่อนเลยผมก็ได้ทำการพาน้องผมนะครับไปจบคลิปกันที่เกาะ Hot and Cold นะครับทุกคน มาตรงนี้ดิมึงยืนอย่าใกล้กันนี่ ลงน้ำไป
เอาแยกคนละวงกันไปเลยเหรอ
อย่าไกลมากเอ้ยเข้ามาอายุขยับเข้ามาอีกยืนให้ตรงกับประธานอะ ยืนให้เท่ากับประธานอะ สวยสวยสวย หนึ่งสองสาม เอาอีกรูปนะอีกรูป
ช่วยน้องบอมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งสองสามปึ๊บเรียบร้อยถ่ายรูปละ EP นี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนก็ไว้ EP หน้าเจอกันนะปาเราไปเล่นเรือกัน ตามมาตามมาเรืออยู่นี่เรืออยู่นี่เด็กๆเมื่อยมากอะฟาร์มไอ้เหี้ย
ไปฟาร์มต่อเดี๋ยวพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เหลือเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อู้กู